สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นลูกปืนไดชาร์จนะครับ ของนะครับ CivicFB นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ อุปกรณ์นะครับอะไรนะครับก็ตามรูปนะครับนะครับ สืบเนื่องจากนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการ ถอดนะครับชุด แผงไดโอดนะครับแล้วก็ชุดซองถ่านนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาทำการประกอบติดตั้งนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ นี่ครับก็เราก็ได้ประกอบชุดซองถ่านเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นะครับในกรณีที่เปลี่ยนซองถ่านใหม่นะครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับ แต่ครั้นี้นะครับลูกค้าไม่ได้เตรียมมานะครับก็ ประกอบกับนะครับเพราะว่า ถ่านนะครับยังเหลือนะครับ แล้วก็ ตัวไดโอดนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ชุดแผงไดโอดนะครับก็ทำการประกอบติดตั้งนะครับ นะครับเข้าไปที่ตัวเสื้อนะครับก็ขันน็อตให้ครบนะครับ นะครับไล่ขันน็อตให้ครบนะครับ ก็จะมีแหวนรองนะครับตัวนี้ก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับ เนี่ยเป็นแหวนพลาสติกนะครับ นี่ครับขันเข้าไปนะครับให้แน่นนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุดนะครับขดลวดนะครับแล้วก็ ขันน็อตยึดนะครับ ให้ครบนะครับตามจำนวนนะครับ นะครับก็ตัวนี้ก็จะขันเข้ากับตัว แผงไดโอดนะครับ นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะขันให้แน่นนะครับ นี่ครับ ขันให้แน่นนะครับ จุดนี้ก็ต้องอระมัดระวังนะครับระวังตัว ด้ามนะครับแกนของไขควงนะครับจะไปโดนนะครับขดลวดนะครับต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ นะครับเพราะพื้นที่นะครับค่อนข้างจำกัดนะครับ นี่ครับ ขันนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกตัวนะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับพื้นที่แคบนะครับน็อตก็ตัวเล็กนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ นะครับ ต่อไปก็ นี่ครับมาร์กตำแหน่งนะครับ ตัว ผู้เล่นะครับแล้วก็ถอดออกนะครับก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ครับถอดออก นะครับจากนั้นก็ ตัวนี้จะใช้เป็น ไขควงนะครับหัวแฉกนะครับ ใช้เป็นไขควงตอกนะครับจะออกดีกว่านะครับ หัวจะไม่รูดนะครับ นี่ครับ เราขันออกให้ครบนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับแล้วก็ ฉีดโซแนกนิดนึงนะครับแล้วก็ เคาะออกได้เลยครับหรือใช้แท่นอัดก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกหน้านะครับ นี่ครับส่วน การอัดตัวนี้ผมใช้เป็นวิธีการอัดออกนะครับ ก็ไม่ขอลงวิธีนะครับส่วนการ ลูกหลังนะครับเป็นใช้วิธีการดูดนะครับ นี่ก็เป็น เครื่องมือดูดนะครับขนาดเล็กนะครับเพราะว่าลูกปืนมีตัวเล็กนะครับ นี่ครับขัน ใช้มือขันก็ออกนะครับทุกลูกหลังไม่ได้แน่นมากนะครับ นี่ครับถ้า ตัวแกนของตัวดูดสั้นเราก็ใช้เป็นน็อตรองนะครับเพราะว่าลูกปืนก็ใกล้จะหลุดแล้วนะครับไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ขันเข้าเรื่อยๆครับจนหลุดนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับลูกปืนทั้งสองลูกนะครับ นี่ครับเบอร์ตามนี้นะครับ สรุปให้อีกครั้งนะครับลูกปืน ของเดิมก็จะเป็น เอ็น ที เอ็น นะครับ นี่ครับทั้งตลับหน้าตลับหลังนะครับ เบอร์ก็ตามนี้นะครับส่วนของใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปก็จะเป็นของ เอ็น เอส เค นะครับ ก็เบอร์ก็ตามนี้นะครับก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับขนาดเท่ากันนะครับ ก็ทำการประกอบติดตั้งเข้าไปนะครับ นี่ครับผมก็ใช้วิธีเป็นวิธีการอัดนะครับจะไม่เคาะนะครับ อัดแท่นนะครับ ลูกหน้าก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับอัดเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ประกอบนะครับ แผ่นรองนะครับ ด้านหลังได้เลยครับก็ ใช้ไขควงแฉกนะครับขันน็อตนะครับเข้าไปให้แน่นนะครับ นี่ครับ ก็เล็งตำแหน่งให้ดีนะครับ ให้ครบนะครับขันให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็ประกอบชุดแกนนะครับ ตัวทุ่นนะครับ เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวปุเล่นะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ นี่ครับ ขันน็อตนะครับให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับขันให้ตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็นะครับ ชุดสองฐานนะครับเราต้องทำการ ดันตัว ฐานนะครับกลับเข้าตำแหน่งนะครับเพื่อเราจะได้ประกอบชุด ทุ่นนะครับโรเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะดันเข้าไปแล้วก็ใช้เป็น ผมใช้เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ นี่ครับ ยันนะครับหน้าฐานให้เข้ากับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ประกอบชุด ทุ่นโรเตอร์เข้าไปได้เลยครับ ก็ ประกอบให้ตรงกับนะครับที่เรา mark ไว้ตอนแรกนะครับ นี่ครับ ประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใช้ค้อนยางนะครับเคาะนะครับนิดนึงนะครับเพื่อ ให้ตัวเสื้อเข้าแนบสนิทนะครับก่อนที่เราจะทำการขันนะครับร้อยน็อตขันเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ทุกส่วนนะครับทุก จุดต้องเท่ากันนะครับต้องเข้าสนิทนะครับจากนั้นก็ดึง ตัว เหล็กที่เราลองออกได้เลยครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับจากนั้นก็ขันน็อตนะครับ นะครับตามตำแหน่งนะครับที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ครับทุกจุดนะครับขันให้ตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ครับขันไล่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อประกอบเสร็จนะครับตัว ปูเล่นะครับตัวทุ่นนะครับต้องหมุนลื่นนะครับ ไม่ติดนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุด ขานะครับ ขาขั้วไฟนะครับได้เลยครับ ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับขันเข้าไปนะครับ นี่ครับให้แน่นนะครับ แล้วก็ประกอบชุดฝาปิดนะครับตัวนี้ผมงัดแล้วมันแตกครับผมใช้เป็นกาวนะครับ กาวปิดไว้นะครับ ก็กาวที่ กันน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุด support ด้านหลังนะครับได้เลยนะครับ นี่ครับก็ตรงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ ขันน็อตนะครับ เข้าไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมติดตั้งนะครับจากนั้นก็ติดตั้งเข้ากับตัวเครื่องได้เลยครับ นี่ครับก็ลงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ ร้อยน็อต นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับก็ขันเข้าไปนะครับจน ตึงมือนะครับแล้วก็จะมาขันปอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับขันแน่นยี่สิบสี่นิวตันเมตรนะครับ ทั้งตัวบนตัวล่างนะครับขันเท่ากันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ประกอบชุดสายพานได้เลยนะครับ ก็ใช้เป็นตัว เครื่องมือนะครับพิเศษนะครับ นี่ครับก็ดันลูกรอกเข้าไปนะครับแล้วก็จับสายพานเข้าตำแหน่งนะครับ นี่ครับจะร้อยหน้าร้อยหลังก่อนก็ได้นะครับ ไม่ไม่ ติดประเด็นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ถ้าจุดนี้ต้องถ้าสายพานยังข้ามร่องก็พยายาม ยกตัวลูกรอกแล้วก็ใช้มือดันนะครับให้เข้าตำแหน่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกอบชุด support สายไฟได้เลยครับ ตาม จุดต่างๆนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลูกบล็อกสิบสองครับขัน นะครับเข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประกอบชุดสายไฟนะครับ แล้วก็ ขั้วต่างๆนะครับ ปลั๊กไฟที่ ออกจากไดชาร์จนะครับขั้วบวกนะครับ นี่ครับขัน เข้าให้แน่นนะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวสายไฟที่ไป หน้าคาร์ดคอมแอร์นะครับประกอบติดตั้งนะครับรัด cable tie นะครับให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ประกอบขั้วแบตนะครับ ขันนะครับ ให้ตึงนะครับแล้วก็ทดสอบนะครับ วัดไฟต่างๆนะครับก็คันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ